นี่แหละครับ ใครต้องการฟาง นะครับ ที่นี่ที่ดอนเจดีย์นะ ของน้องฟลุกที่ผมกำลังเดินอยู่นะครับเขาเป็นชาวนาแล้วก็เขารับซื้อรวบรวมฟางตรงนี้ด้วย มีกี่ก้อนตรงนี้ครับ ที่เห็นในโรงเรือนเนี่ย
ประมาณ100,000 ก้อน
100,000 ก้อน โอ้โห ถ้าใครต้องการเรียกว่ามีพอเพียงเลยนะ ส่งได้ทั่วประเทศ
ไม่ได้ส่งครับ คือ
เขามารับ
เขามารับอีกที
โอ้ครับผม เขามารับอีกที เห็นบอกว่ารณรงค์ไม่เผาฟาง
ใช่ครับ
เราก็เลยรับซื้อฟางเลย ถือว่าเป็นวิกฤตเป็นโอกาส
ครับ
จากเดิมชาวนาที่ทองเผา ใครสนใจนะครับ คือนอกจากว่าขายฟางทางนี้รับซื้อแล้วในขณะเดียวกัน ใครที่ต้องการฟางไปให้วัวให้สัตว์ได้กิน ก็ติดต่อซื้อได้เหมือนกัน ได้สองทางเลยครับนี่ครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรทีหลังนะครับ ถามมาได้ทักมาได้ทักมาได้ครับ ทักทายมาได้ครับ ยาวมานี่เลย